เชิญมูลนิธิวัชระดวงแก้วเลยนะครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
พร้อมมากค่ะ
อ่า เชิญครับผมพี่หนุ่ยครับ
ค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ โครงการของเราก็เป็นโครงการพัฒนาอาชีพนะคะ ก็คือเป็นการใช้สมุนไพรพื้นบ้านใกล้ตัวเนี่ยมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ที่มาของโครงการก็คือเป็นลักษณะของกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยก็มีอยู่แล้วก็คือเป็นเขาเรียกว่านักเรียนเนาะ นักเรียนธรรมะค่ะที่มาเรียนอยู่แล้ว ก็คือมูลนิธิวัชระดวงแก้วเนี่ยวัตถุประสงค์หลักของเราก็คือส่งเสริมการเรียนธรรมะส่งเสริมจริยธรรมให้กับเยาวชนและก็บุคคลทั่วไปในชุมชน ซึ่งมีกระจายอยู่ เรียกว่าทุกภาคเลยอะค่ะ ทุกๆจังหวัดทุกๆภาคลำปางสุรินทร์สุโขทัยชัยภูมิ กาญจนบุรี ขอนแก่น นครราชสีมาศรีสะเกษแล้วก็ชลบุรี แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะเลย ค่ะรวมทั้งที่กรุงเทพซึ่งอาจารย์ธเนศก็ได้ไปเยี่ยมเยียนสถานธรรมใหญ่หรือว่าสำนักงานใหญ่ของเราแล้ว ซึ่งอยู่ที่นวมินทร์ สี่สิบสอง นะคะ ทีนี้มาบอกเล่าเรื่องของการทำงานนะคะของเราเนี่ย เพราะเนื่องจากว่าเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากในเรื่องของการทำงานนี้ในในทีมส่งเสริมหรือว่าทีมพี่เลี้ยงของไม่ใช่ทีมพี่เลี้ยงของกสศนะหมายถึงว่าทีมทีมหน่วยพัฒนาอาชีพถ้ากสศใช้อะนะเราก็จะใช้ว่าพี่เลี้ยงจริงๆเราก็คือเป็นคนที่ลงพื้นที่อยู่แล้ว นะคะ ก็เป็นการใช้ระบบของการเรียนการสอนที่เหมือนมาพูดหน้าชั้น แล้วก็ คนก็มานั่งฟังนักเรียนก็มานั่งฟังอย่างเงี้ย พอพี่เลี้ยงความประทับใจ แรกเลยของการทำโครงการนี้คือพี่เลี้ยงเข้ามาเปลี่ยนความคิดเรา คือเรียกว่าสวิตชิ่งความคิดเราเลยว่า กระบวนการแบบนี้ แบบที่เขาทำให้ดูเลยนะคะ คืออาจารย์ง่ายงามหรือพี่กริมเนี่ยทำให้ดูเลยว่า พี่ควรทำแบบนี้นะก็คือชวนเขาคิดว่าเป้าหมายสุดของเขาแล้วเนี่ยคืออะไร เอ้ยแบบ สนุกกันใหญ่เลยค่ะ คือเอาเป้าหมายไกลก่อนแล้วก็ขยับขยับเข้ามาใกล้ชิดตัวที่สุด แล้วก็เริ่มเริ่มต้นของการทำแล้วก็ร่วมกันคิดเองหมายถึงว่าในกลุ่มคิดเอง แล้วพอในการทำงานเนี่ยเนื่องจากว่าภาวะที่เราไม่สามารถใกล้ชิดกันได้ เขาเรียกว่า distancing เนี่ยก็คือระยะที่เราจะเข้าประชิดตัวหรือว่าเข้าไปหาคนในชุมชนเนี่ยหรือว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันยากขึ้น เลยใช้ระบบการการ ตั้งทีมนะคะตั้งทีมหมายถึงใช้หัวหน้า ผู้นำในชุมชนในในกลุ่มเป้าหมายเองเนี่ยก็คือเขาก็จะเป็นคนคัดเลือกขึ้นมาเองเนี่ยนะคะก็เข้าไปทำหน้าที่แทนพี่เลี้ยงเลยค่ะเพราะเนื่องจากว่าเราเราได้ไอเดียหรือได้ความคิดจากพี่เลี้ยงของกสศเนี่ยมาทำงาน นะคะเลยเกิด สินค้านะคะ ที่เป็นตัวหลักของเราเลยนะคะก็คือเป็นตัวลูกประคบ นะคะลูกประคบเนี่ยเป็นลูกประคบที่ดัดแปลงจากลูกประคบที่เราใช้ในการนวดเป็นลูกประคบประหงมก็คือเป็นลูกประคบที่ เรียกเรียกว่าปรับอากาศนะคะปรับอากาศก็คือไปใช้ในที่ที่แบบที่อับชื้นหรือในห้องห้องห้องนอนหรือว่าที่วางรองเท้าก็ได้หรือว่าที่ ในในรถอย่างเงี้ยคือคือได้หมดเลยลักษณะก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
อยู่ในอยู่ใน
อ่ะค่ะก็เป็นลักษณะของการที่ย่อส่วนลูกประคบใหญ่มาเป็นลูกประคบเล็กลงนะคะแล้วก็ใส่กลิ่นต่างๆให้มีความแตกต่างที่มีอยู่นะคะส่วนอันที่สองก็คือครีมอาบน้ำฟักข้าวนะคะ มองเห็นไหมคะ
มองเห็นค่ะ
อ่า <laughs> ครีมอาบน้ำฟักข้าวนี้นะคะเนื่องจากว่าในชุมชนเนี่ยจะมีฟักข้าวที่เขาปลูกอยู่แล้วแล้วก็กินก็ไม่เป็นเราก็ไปสอนเรื่องของการกินเขาก็ฟักข้าวมันไม่สามารถที่จะกินได้เยอะอยู่แล้วนะคะนอกจากว่ามีคนหรือโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมารับซื้อเพื่อไปผลิตเป็นอย่างอื่นๆ ก็เขาเอามาต้มแล้วก็สกัดสารเป็นสารสีแดงออกมาแล้วก็มาต้มแล้วก็ใส่ในแชมพูที่เขาจะทำใส่ใน ครีมอาบน้ำนะคะ สินค้าที่มีอยู่ทั้งหมดเราเปิดเป็นเขาเรียกว่าเพจ Facebook นะคะชื่อ Sukhothai Herb นะคะติดต่อเบอร์นะคะคุณชุลีพรเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ดค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผมชอบชื่อมากเลยครับลูกประคบประหงมครับ